ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
วันนี้เรื่องลับที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของพรรคสร้างอนาคตไทยนะเมื่อวานนี้มีการจัดกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาใช้แฮชแท็กว่าคิดสร้างอนาคตไทยนี่ที่ไม่ได้ฮือฮาเท่าไหร่เนี่ยก็เพราะว่าหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยนะครับมีชื่อเป็นหัวหน้าพรรคเป็นประธานพรรคสร้างอนาคตไทย คราวนี้
ค่ะ
นักข่าวก็ถามไปที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับสิ่งที่ออกมาจากปากคุณสมคิดก็อยู่ที่ สมาชิกและก็อยู่ที่อนาคตคราวนี้หลายคนมองว่าคุณสมคิดตอนแรกบอกจะเลิกเล่นการเมืองไปแล้วแล้วจู่ๆกลับมาอยู่ที่นี่ คำถามก็คือว่าแล้ววันนี้หลายคนวิเคราะห์ว่าจากนี้ไปบทบาทของคุณสมคิดกับพรรคนี้จะเป็นอย่างไร
คือตอนนั้นเนี่ยเราคงได้ข่าวว่าดร.สมคิดสุขภาพไม่ค่อยจะดี
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตอนที่วางมือไป ก็มีคนมองสองแบบ แบบหนึ่งนั่นก็คือว่าท่านวางมือไปพร้อมๆกันกับสี่กุมารที่ต้องหลุดจากพรรคพลังประชารัฐ แต่บางคนก็มองว่าท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆก็มองกันได้ทั้งสองทางนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามในที่สุดแล้วสี่กุมารก็ฟื้นนั่นหมายความว่าเขาก็ตั้งพรรคขึ้นมา ก็เป็นไปตามแนวเดิมนะคะก็คือว่าคุณอุตตมะก็เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ คุณสนธิรัตน์ก็เป็นเลขาธิการพรรค ทีนี้สุกุมารเนี่ยเขาผูกกับดร.สมคิดมาเป็นเวลานานมากแล้วนะคะเขาทำงานร่วมกันมาโดยตลอด ดังนั้นเนี่ยเขาจึงมองว่าดร.สมคิดเป็นคนที่มีประสบการณ์ทางการเมือง แล้วก็เป็นคนที่มีบารมีมากพอผู้คนจำนวนหนึ่งก็ยอมรับนับถือในความสามารถด้านเศรษฐกิจ เขาจึงไปเชิญมาเป็นประธานพรรค ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นธรรมเนียมของพรรคการเมืองไทยนะครับ ถ้ามีหัวหน้าพรรคแล้วแล้วมีผู้อาวุโสเข้ามาเนี่ยก็จะยกย่องให้เป็นประธานพรรคเหมือนอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย พอมีหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยคุณชวนก็จะได้ขึ้นเป็นประธานพรรคอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณสมคิดก็มาในฐานะนั้น ทีนี้พอมาในฐานะนั้นมันก็มีคนที่ต้องมองว่าแล้วจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าจะเป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าโดยธรรมเนียมแล้วเนี่ยพรรคต่างๆก็จะต้องส่งหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตซึ่งกรณีของพรรคนี้เนี่ยถ้าจะส่งหัวหน้าพรรคก็ต้องเป็นคุณอุตตมะ คงจะไม่ใช่เป็น ดร.สมคิด
เป็นประธานพรรค
เพราะฉะนั้นดร.สมคิดก็เลยบอกว่าไม่ได้หวังว่าจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าจะมาเป็นผู้นำประเทศที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
แต่ก็ถูกตั้งคำถามที่เรียกว่าหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะนี่คือตั้งใจมาทำงานเพื่อประชาชนจริงหรือไม่หรืออีกคำถามหนึ่งอันนี้คำถามหาเรื่อง มาเพื่อที่จะเหน็บใครหรือเปล่า เหน็บใครนี่หมายถึงใคร
คือ การที่จะบอกว่าเหน็บใครหรือเปล่าต้องดูจากคำปราศัยที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ เพราะในคำปราศัยที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่ฟังแล้วพี่เสียววูบจริงๆนะครับ อย่างเช่น การเรียกครม.ว่าครม. cabinet ไอ้เป็น บุฟเฟ่ cabinet เนี่ยอันนี้น่ากลัวมาก
ครับ หมายความว่ายังไงครับ
เพราะคำคำนี้เคยใช้ในอดีตซึ่งหมายความว่า ต่างคนต่างก็กินนะเหมือนบุฟเฟ่
อืม
ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดรัฐประหารเพราะว่ามีรัฐบาลหนึ่งไม่ต้องไปเอ่ยเลยนะครับเพราะว่าผู้นำเขาก็สิ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มีเรื่องราวของการโกงกินเยอะมาก จนกระทั่งทหารต้องลุกขึ้นมาทำรัฐประหารแล้วรัฐบาลที่ถูกทำรัฐประหารในครั้งนั้นเนี่ยมีชื่อว่าเป็นบุฟเฟ่ cabinet ซึ่งหมายความว่าต่างคนต่างก็ไปตักกินกันเองอะนะครับทีนี้เมื่อมาพูดแบบนี้
อืม
ที่ต๊อบพูดเมื่อกี้ถูกต้องแล้วมันกลายเป็นเหน็บ นะครับคนที่เคยร่วมครม.แล้วพูดแบบนี้หลายคนก็บอกอ่ะเขารู้อะไรหรือเปล่า ที่มันเป็นเรื่องราวที่สมควรจะใช้คำคำนี้
นั่นน่ะสิครับ
อันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะที่ทำให้เรารู้สึกเสียวไส้นะครับ
มีเรื่องที่สองด้วยเหรอครับ
มี เรื่องที่สองก็คือ เป็นการพูดที่อาจจะทำให้คนระแวงเคลือบแคลงสงสัยในเรื่องอำนาจของลุงตู่เพราะเขาถามว่ายังไม่รู้เลยตอนนี้อำนาจอยู่ที่ใคร
อ้าวนั่นก็แปลว่าพรรคนี้เนี่ยไม่ได้สนับสนุนลุงตู่อย่างนั้นหรือ
อันนั้นเราก็ไม่รู้ได้แต่ว่าคำพูดวันนั้นเนี่ยมันแสดงเห็นว่าเฮ้ยลุงตู่กับลุงป้อมตกลงใครมีอำนาจกันแน่ใช่ไหมครับเพราะว่าลุงป้อมเป็นพี่ใหญ่
ครับ อืม
ลุงตู่เนี่ยเป็นน้องเล็กแต่ลุงตู่มีฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าพูดแล้วก็คือ ลุงตู่เป็นผู้บังคับบัญชาลุงป้อมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
เดี๋ยวนะทั้งที่4กุมารรวมถึงสมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทยหลายต่อหลายคนก็ เคยอยู่ในพลังประชารัฐแล้วก็กระโดดออกมา
เอ้า แต่ตอบเขาไม่ได้กระโดดออกมาเขาถูกไล่ออกมา
ถูกไล่ <laughs> ถูกไล่
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาถูกไล่ออกมามันย่อมมี
พูดผิด
hard feeling ตอบคือคนเราเนี่ยถ้าจากกันด้วยดี
ครับ
นะคะมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีที่เราเรียกว่า hard feeling
อืม
แต่พี่ว่าของเขาเนี่ยเขาออกมาด้วย hard feeling แน่นอน
โอเคคือถูกเด้งออกมา
เพราะว่าเขาถูกเด้งออกมามีการประชุมพรรคแล้วก็ในที่สุดก็โหวตให้พวกเขาออกจากผู้บริหารพรรคแล้วมีคนอื่นเข้ามาแทนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต๊อบจะถือว่าเขาเคยอยู่และจะให้พูดดีเนี่ยคงไม่ใช่
<laughs> อืม
นะครับ อันนี้เราก็เห็นแล้วว่า มีเรื่องที่สองนะคะอำนาจอยู่ที่ใคร
ครับ
มาถึงเรื่องที่สาม
มีที่3ด้วย
นี่ค่ะ ก็คือเรื่องแรงบันดาลใจกับใจบันดาลแรง
อ๋ออันนี้ชัดเจนเมื่อวานนี้ออกมาจากปากดร.สมคิดเลย เขาบอกว่าคนอย่างผมไม่มีใจบันดาลแรงนะแต่ผมมีแรงบันดาลใจที่จะช่วยเหลือประเทศไทยสร้างอนาคตให้ประเทศ
อ่ะพี่จะอธิบายสองอย่างนี้นะคะ แรงบันดาลใจก็แปลว่าเรามีความฮึกเหิมที่อยากจะทำอะไร
ครับ
นะนั่นคือแรงบันดาลใจภาษาอังกฤษใช้คำว่า inspiration แต่สำหรับลุงป้อมเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยนะ ไม่ได้มีแรงบันดาลใจแต่ผมต้องใช้ใจบันดาลแรง ก็คือลุงป้อมเนี่ยจะพูดถึงว่าเขาเป็นคนที่อายุเยอะร่างกายสังขารเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเอื้อดูการเดินการอะไรต่างๆแต่เนื่องจากมีใจที่ต้องการทำงานเพื่อประเทศชาติจึงต้องใช้ใจที่มีสำนึกทำงานเพื่อประเทศชาติเนี่ยเป็นตัวไปทำให้ร่างกายที่อ่อนแอดูแข็งแรงขึ้นื
อือฮึครับ อ ม
ต๊อบถ้าพี่จะใช้นะพี่จะใช้คำเดียวกันกับลุงป้อมนะ
ใจบันดาลแรง
เพราะพี่เป็นคน74แล้วเนี่ยต๊อบ พูดถึงการเดินการเหินของพี่ต๊อบก็เห็นบางทีมันก็ต้องเดินโยกขาเหมือนกันเพราะว่าเข่าซ้ายก็ไม่ค่อยจะดีแล้วใช่ไหมคะเดินไกลก็เหนื่อยขนาดพี่เช็คอินที่สนามบินแล้วจะเดินไปที่เกตพี่ยังต้องใช้วีลแชร์
อ่า อืม
แต่ทำไมพี่ทำงานได้ล่ะใจไงใจพี่
ใจมันไปบันดาลให้แรงอ่ะ
ใจมันไปบันดาลให้ว่าต้องสู้นะต้องสู้นะอย่ายอมแพ้นะอย่าถอยนะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะยังไงต่างๆถ้ามันยังพอพยุงกายได้พอจะสอนหนังสือได้พอจะไปประชุมได้พอจะทำงานเพื่อชาติได้ทำเพราะใจมันทำให้เราอยากทำ
<laughs> อื ม อืมก็เข้าใจได้นะฮะคือเมื่อสลับเอาท้ายมาอยู่หน้าเอาหน้ามาอยู่ทายเนี่ย
คือค้นเป็นหนุ่มเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรมาบันดาลแรง
อ่า
นะฮะมันก็คือมีแรงบันดาลใจก็คือ เขาเนี่ยมีความปรารถนาทะเยอทะยานใฝ่ฝันนั่นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
แต่สำหรับคนแก่ที่ร่างกายมันไม่ค่อยจะไหว แต่ใจมันยังสู้เนี่ยก็ต้องเอาใจมาสร้างแรง
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ดร.สมคิดบอกว่าให้ฟ้าลิขิตก็แล้วกันรอวันที่ฟ้าลิขิตถ้าจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
นั่นเป็นวิธีการตอบที่ปลอดภัยที่สุด
อืม
เพราะว่าถ้าตอบว่าอยากเป็นไม่ได้เป็นก็หน้าแตก
อืม
ถ้าบอกว่าไม่อยากเป็นแต่ถ้าเกิดบังเอิญพรรคนี้เขาส่งชื่อเป็นแคนดิเดต
ครับ
คนก็จะถามเอาไม่อยากเป็นแล้วทำไมยอมมันต้องส่งเป็นแคนดิเดตล่ะ
อันนี้ผมถามเรื่องลับหน่อยวงในหรือวงนอกเนี่ยอาจารย์ที่พอจะรู้กันว่าดร.สมคิดกับบรรดาสามปอเนี่ยเขาระหองระแหงกันก่อนไหม หรือคิดว่ายังไง
พี่ไม่รู้เรื่องวงในแต่สำหรับการที่ เขาออกมานั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าอย่างที่พี่พูดครั้งแรก ว่าเขาสุขภาพไม่ดีจึงขอออกหรือจริงๆแล้วมันมีอะไรขัดอกขัดใจกันหรือเปล่าถึงออก
ก็เป็นที่รู้กันนะตอนนั้นใครๆเวลาออกก็จะอ้างเรื่องของสุขภาพ
นะคะ ถูกต้องไงแต่อย่างที่บอกไงเมื่อเขาอ้างอย่างนั้นแล้วเราจะรู้ได้ไง <coughs> ถ้าเราบอกฉันไม่เชื่อหรอกเรื่องสุขภาพเอา นี่มโนไปเองหรือเปล่าก็ผมบอกแล้วผมเพิ่งเรื่องสุขภาพแล้วคุณจะมามโนทำไม
ก็วันนี้กลับไปแก้เรื่องสุขภาพมาแล้วไงไปรักษาไปเยียวยามาแล้ว
ก็อาจจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ได้ก็เลยกลับมาเพราะอย่าลืมนะโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้แปลว่ามันจะอยู่กับเราถาวรบางทีมันก็รักษาหายได้นะสมัยก่อนก็บอกเป็นมะเร็งตายแน่เนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นมะเร็งหายก็มีนะต๊อบ
แข็งแรงมาแล้ว ใช่ท้ายที่สุดนะฮะให้อาจารย์ได้คาดการณ์ไว้หน่อยว่าพรรคสร้างอนาคตไทยคิดว่าเขาเนี่ยจะไปจับขั้ว กับพรรคอื่นใดไหมหรือว่าคิดว่าเขาจะเป็นแกนหลักสำคัญ
โอ้ยแกนสำคัญคงไม่ได้อะเพราะว่าเขาไม่ใช่พรรคใหญ่เพียงพอนะพี่ว่านะ
ไม่ได้ ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันดูในแง่ขององค์ประกอบต่างๆมันคงไม่เหมือนกับพรรคพลังประชารัฐในตอนนั้นที่องค์ประกอบหลักก็คือชื่อของพลเอกประยุทธ์ในฐานะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แต่มีข่าวลือว่าจะไปจับกับไทยสร้างอะไรนะไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย
ก็ทั้งสองพรรคก็ยังไม่มีแรงพอ
ยังไม่มีแรงพอ
และจริงๆต๊อบคิดว่าเขาจะไปด้วยกันได้หรือถ้าไปด้วยกันได้นี่ผู้คนสงสัยนะ
ก็แปลกใจ
อย่าลืมนะว่าพรรคพลังประชา กลุ่มนี้มาจากพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ซึ่งเป็นคู่แข่ง กับพรรคเพื่อไทย แล้วคุณหญิงสุดารัตน์ก็มาจากเพื่อไทยดังนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่าแนวความคิดทางด้านการเมืองที่เราเรียกกันว่าอุดมการณ์เขาเนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดอุดมการณ์ไปด้วยกันไม่ได้แต่รวมกันได้ต๊อบไม่สามารถพูดเป็นอื่นใดได้เลยนะนอกเหนือจากผลประโยชน์ลงตัว
นั่นไงเพราะ ว่าคืออะไรแบบของแบบนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากเห็นแต่เราไม่เคยได้เห็น
นั่นคือ
ก็คือการที่คนเราเข้าไปอยู่ในพรรคใดหรือพรรคใดเกิดการรวมกัน มันคือเพราะว่าอุดมการณ์มันสอดคล้องกันจึงไปด้วยกัน แต่เราไม่ค่อยได้เห็นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเขาคุยกันแล้วผลประโยชน์มันลงตัวเธอได้อย่างนั้นฉันได้อย่างนี้อ่ะงั้นเราก็รวมกันกันละกันซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศไทยเรายังเป็นการรวมตัวกันด้วยผลประโยชน์ไม่ใช่ด้วยอุดมการณ์เราคงจะได้การเมืองที่มัน
ครับ
เปล่งประกายสุขสว่างเพื่อประเทศชาติและประชาชนยากเต็มทีนะต๊อบ
แน่นอนว่าคอการเมืองพอได้ยินข่าวนี้แล้วก็คงคิดว่ายังไงแล้วคงคือทางคนละทางกันเลยคงไม่สามารถที่จะไป บรรจบกันได้
คือถ้าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาคนละทางเลยนะคะ
นะ เนอะ ผมก็ว่าอย่างนั้นแต่ไม่รู้การปล่อยข่าวครั้งนี้เนี่ยไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงนะฮะ <laughs> ก็ติดตามกันต่อไปส่วนการสนับสนุนลุงตู่หรือไม่อย่างไรสำหรับคุณสมคิดเนี่ยคือตอนนี้ยังไม่มีคำตอบ
ก็ยังบอกแล้วว่าเขาออกมานี่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเจ็บป่วยหรือเป็น
<laughs> บอกไม่ได้
hard feeling ใดๆทั้งสิ้นคือถ้าเกิดมันมีความขัดแย้งแต่ว่าปิดบังความขัดแย้งไว้แล้วก็ออกมาด้วยสุขภาพเรื่องการไปสนับสนุนคงไม่มีแต่ถ้าตอนนั้นเป็นสุขภาพจริงๆและตอนนี้ฟื้นฟูสุขภาพได้แล้วตอนที่ทำงานร่วมกันนั้นก็คือต่างคนต่างก็อุดมการณ์ทำงานเพื่อชาติด้วยกันสมมติดร.สมคิดมองว่า
ครับ
ลุงตู่เนี่ยก็ทำงานเพื่อชาติลุงตู่ก็มองว่าดร.สมคิดใช้ความรู้ความสามารถเพื่อชาติอย่างนี้เนี่ยเขาไปด้วยกันได้
ติดตามกันต่อไปนะครับว่าการเมืองฉาก จากนี้ไปจะมีอนาคตอย่างไรสำหรับแต่ละพรรคการเมืองนะครับ